Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. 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 คำอธิษฐานขออโหสิกรรม Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ในชาติใดๆ ก็ตาม โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเถิด นิพพานะปัจจโย โหนตุ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการสวดพระพุทธมนต์นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะอยู่ภพใดหรือภูมิใด ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ ท่านที่มีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ท่านที่มีความสุข ขอให้ท่านมีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป เมื่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้แล้วนี้ โปรดอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ ด้วยอำนาจบุญที่อุทิศให้นี้ด้วยเถิด สาธุ